อย่าไปสนใจถึงขั้นของมันเลยนะ เอาเป็นว่ามันสงบนิ่งแล้วเนี่ย มันก็เป็นสมาธิของมันนั่นแหละ ดูตอนที่มัน เริ่มเคลื่อนหรือเริ่มคลายจากสมาธินะ ตอนที่มันนิ่งก็ให้มันนิ่งไปตามกำลังของสมาธินะ เวลามันออกมา คราวนี้ให้มาดูความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงในที่นี้คือเมื่อสักครู่นี้นิ่งแล้วมันก็ออกมาเข้าสมาธิไปแล้วก็ต้องออกมาประมาณนี้ ตอนที่มันมีความเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่าไปอาลัยอาวรณ์กับความสงบ อย่าไปยินดีกับความสงบ แต่มีความสงบเป็นตัวเปรียบเทียบว่าเนี่ยออกมาแล้ว <laughs> จิตมันทำงานอย่างอื่นแล้วองค์ประกอบของจิตเปลี่ยนไปแล้ว ดูอย่างนี้นะ เมื่อกี้นี้มันนิ่ง ตอนนี้ไม่นิ่ง ไม่นิ่งก็แสดงจิตแสดงความจริงแล้วว่ามันไม่นิ่ง มี เมื่อสักครู่นี้ รู้ลมหายใจแต่พอออกสมาธิมาเป็นรู้เรื่องราวต่างๆอันนี้คือหลงไปก็ให้รู้ทัน เห็นจิตมาทำงานอย่างอื่นมันรับรู้อย่างอื่น เห็นจิตเปลี่ยนแปลง คือ ทำอย่างนี้เราจะเห็นจิตแสดงไตรลักษณ์คือว่ามันไม่เที่ยง เมื่อสักครู่นี้เป็นอย่างหนึ่งแล้วตอนนี้เป็นอีกอย่างหนึ่ง อย่าไปพอใจเพียงความสงบนะความสงบทำไว้ก็ดีแต่ไม่ใช่เป้าหมายนะเป็นทางผ่าน ทางผ่านในที่นี้คือว่าผ่านไป ขณะที่สงบอยู่เนี่ยมีกำลัง เอากำลังนั้นมาเห็นความจริงตอนที่มันมีความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงนั้นแสดงถึงความจริงว่าจิตนี้ไม่เที่ยง จิตนี้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะเข้าสมาธิไปแล้วแล้วก็หมดเหตุหมดปัจจัยของมัน ได้เวลาก็ออกมาเนี่ยนะ ก็ ดูความเปลี่ยนแปลง ด้วยใจที่ยอมรับมองในแง่ว่าเห็นไปตามที่มันเป็น เห็นไปตามที่มันเป็นก็จะเห็นความจริงของมัน ว่ามันเปลี่ยนแปลง ไปตามเหตุตามปัจจัยเราจะได้เข้าใจถึงความจริงลักษณะของจิตแสดงไตรลักษณ์ขึ้นมา ถ้าในแง่นี้เราก็จะขึ้นวิปัสสนาได้ ไม่ใช่เอาแต่พอใจในความสงบถ้าพอใจในความสงบอย่างเดียว เราก็จะมุ่งเอาแต่สมถะกรรมฐาน สมถะกรรมฐานก็มีประโยชน์ทำให้จิตมีกำลังแต่ มันเป็นเพียงทางผ่านอย่างที่ว่านะ เพราะการทำกรรมฐานเราต้องทำทั้งสองอย่างคือทั้งสมถะและวิปัสสนา สมถะสงบได้แล้วมันออกมาก็เอาความจริงที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วนะดูไปเลยว่ามันไม่เที่ยง เห็นจิตเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยง ดูจิตที่มันเปลี่ยนแปลงคนที่ไป